ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญเงาเสือของหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระกันนะครับ ปีในการจัดสร้างเนี่ยปีพ.ศ. 2543 ครับ ที่ได้ชมนี้เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วครับ เนื้อตะกั่วออกค่อนข้างแข็งครับและก็จะมีกระแสออกสีทองครับ ครับเหรียญนี้ผมเช่ามาด้วยราคา100 บาทครับเป็นเหรียญปลอมครับ ปลอมนำมาหลอกขายลูกศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่นครับที่ชอบของถูกครับ ถ้าเป็นเหรียญแท้ๆเนี่ย อยู่ที่ประมาณ 1,000 ปลายครับหรือ 2,000 ต้นๆครับประมาณนี้ครับ ครับเป็นเหรียญเงาเสือครับ ครับด้านหน้าของเหรียญปลอมครับเนื้อตะกั่ว ทำค่อนข้างเหมือนครับ ด้านหน้าเหรียญครับ ของปลอมทำได้เหมือนครับ บางคนดูนึกว่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงครับแต่ไม่ใช่ครับ เป็นเนื้อตะกั่ว ออกค่อนข้างแข็งครับ ครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังเหรียญกันนะครับ ด้านหลังเหรียญครับ เหรียญของเงาเสือครับปี43ครับ เป็นเหรียญปลอมครับ ครับรอครู่นะครับ เดี๋ยวจะ มาเปรียบเทียบให้ดูครับ รอครู่ครับ ครับ ด้านซ้ายของจอภาพเป็นเหรียญแท้ครับเป็นเนื้อทองแดงครับ ครับส่วนด้านขวามือนี่เป็นเหรียญปลอมครับเนื้อตะกั่วครับ ครับมาดู เหรียญเนื้อทองแดงเนื้อแท้ก่อนนะครับ ครับสภาพของ เหรียญแท้ครับ ครับเหรียญแท้ต้องเป็นแบบนี้ครับ สภาพจะต้อง คมและชัดครับ ดูของปลอมครับ ครับให้ดูทั้งสองเหรียญครับ สภาพครับ ครับ ให้มาดูที่เล็บเสือก่อนนะครับ ของแท้เนี่ย เล็บจะต้องคมและแหลมครับเห็นชัดนะครับดูแม่พิมพ์ครับ ครับ แม่พิมพ์จะชัดครับ ครับมาดูของปลอมครับ ของปลอมเนี่ยก็จะติดไม่ชัดครับ ครับส่วนผมก็มีแค่นี้ครับ ถ้าชอบกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ